สวัสดีค่ะ ฟอร์ดน้ำตาลเพนนี้คนขายมีกล้ามค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมคันนี้เป็น ไวแทค ท็อปสุดเลย โฟร์ wheel ด้วยนะคะ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมกันเลย คันนี้แต่งหล่ออะไรกันไปบ้างเนาะ ด้านหน้าเลยนะคะกระจังหน้าทรง Raptor วี หก ตัวอักษรฟอร์ดสีดำตัดขอบแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมนี่ไฟสีขาวนะคะ หล่อเหมือนกันนะคะ ซึ่งไฟเนี่ยมีสองสีให้เลือกเนาะ สีขาวสีส้มเลือกได้เลยนะคะ ด้านบนสกู๊ปสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองทำเป็นสี two-tone เนาะ แล้วก็มีเจ้าม้ามัดแตงสีแดง แล้วก็แถบข้างสีแดงด้วย ซึ่งพี่ๆสามารถออกแบบได้เลย อยากได้สีไหนหรือดำด้านทั้งบานก็ได้นะคะ ถัดมาด้านหน้าครอบไฟเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สีดำด้านเนาะ ส่วนกันชนหน้าเปลี่ยนใหม่นะคะ พี่ๆเป็นกันชนหน้า Hamer รุ่น King Series นั่นเอง รุ่นนี้มาพร้อมห่วงล่างสองห่วงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์เห็นไหมยังอยู่จุดเดิม แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เรลงเรดาร์ยังอยู่จุดเดิมทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลย มาชมด้านข้างตัวรถค่ะ ด้านข้างตัวรถติดตั้งเป็นตัวซุ้มล้อ หก นิ้วแบบมีหมุดสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ คันนี้สังเกตว่าไม่ล้นนะคะ จากซุ้มเลย ออฟเซ็ตศูนย์นั่นเอง เดี๋ยวมาชมช่วงล่างกันค่ะ ช่วงล่างคันนี้ยกหน้าสองหลังสองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกของ Profender นะคะ เพื่อลดการกินหน้ายางตั้งศูนย์ได้ปกตินั่นเอง เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วก็ตัวยางเป็นยางโอตานินะคะ ซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ยางตัวนี้เป็นดอก เอ ที วิ่งได้ทุกสภาพถนนนั่นเองนะคะ แล้วก็รับกับแม็กมาเวลสีดำกิบแดงแบบนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาชมด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ สติกเกอร์ลายเท่ๆแบบนี้นะคะ เสือเขี้ยวดาบนั่นเองนะคะ แล้วก็ลูกเล่นสติกเกอร์ของเขานะคะ จะแบบ มีมิติแล้วก็หลายสีสวยมากๆเลยนะคะ เบ้ารองมือเปิดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็มากับตัวรถรุ่นนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็เปลี่ยนบันไดข้างใหม่นะคะ Hamer อ่า ตัวนี้นะคะ Hamer เนาะ รุ่นอะไรนะ รุ่น Shadow นะคะ รุ่นนี้จะมีไฟส่องสว่างเวลาเราเปิดประตูนั่นเองนะคะพี่ๆ กันสาดข้างติดตั้งเรียบร้อย ราวหลังคามาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ roll bar Hamer รุ่น Night Fury นั่นเอง มาพร้อมไฟเบรก แอล อี ดี นะคะพี่ๆ ด้านหลัง ครอบไฟท้ายก็ไปสีดำด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ครอบฝาท้ายเจ็ดตัวอักษรสีดำตัดขอบแดงแบบนี้เลยนะคะ ตัวกิลิกเพิ่มเติม Ranger สีแดงนะคะ กันชนท้าย Hamer อีกแล้วนะคะ รุ่น Nova Series เนาะ มาพร้อมห่วงลากสองห่วงแบบนี้นะคะ ไฟถอย แอล อี ดี ไฟส่องสว่างตรงกรอบป้าย มีมาให้ครบคันแล้วนะคะ โอเคสำหรับคันนี้นะคะ แต่ง Hamer รอบคันสติกเกอร์ลายเท่ๆแบบนี้มีให้เลือกมากมายหลายลายเลย ก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากรถฟอร์ดหล่อๆแต่งเท่ๆแบบคันนี้หรือคันอื่นๆ ก็โทรหาน้ำตาลได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ นะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฉันลง ถ้าเกิดลงลงใน Business Suite อะลงได้ครึ่งนาที
จริงเหรอ?